อันนี้เราแบ่งฝั่งกันแล้วนะ
มันถูกกันตั้ง3เท่า ผมสามารถซื้อได้3เครื่อง
อุ๊ยไม่ใช่ตัวท็อปเหรอ
จอแบบสว่างน่าจะเกือบจะที่สุดแล้วอะแบงค์คิดว่าใครจะสว่างกว่ากันไว้มึงพูดใหม่ทัดโคตรพ่อโคตรแม่ลื่น
ร้อนง่ายหรือเปล่าหรือมัน optimize มาไม่ดีหรือเปล่า
หาซื้อยากมากของหมดโคตรไวอะไรนะ
60เปิดศึกเลย
กราบสวัสด
กราบสวัสดีี
ท่านผู้ชมทางบ้านเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าตอนนี้ที่ออฟฟิศ guzap เนี่ยครับก็เป็น heat stroke ตายไป3คนแล้วช่วงนี้แม่งร้อนจริงวันนี้เราจะมา vs สมาร์ทโฟน2รุ่น iPhone 15 และ Nothing Phone 2A
นั่งตรงนี้แป๊บนึงได้ไหม
ทำไม
ขอไปเอาแว่นดำ
แบงค์ช่วงนี้ตาเขาไม่ค่อยดีตาเป็นไร
ป่วยใหญ่
ว่าดวงตาของฉันมันมืดมิด
เฮ้ย
ดูดีขึ้นไหม
นี่เปียกหรือเปล่าเปียกสมิธ
เปียก
เรียกสมิธไงเป็นนักเลงรุ่นเดียวกับมึงไง
อะไร
ไปส่งซิกให้กูหน่อยเลยเหรอ
วันนี้มาเวียนกันระหว่าง iPhone 15 นะครับกับ
ครับ
Nothing Phone 2A
iPhone 15 ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 33,000 กับ Nothing Phone 2A
ครับ
ราคาเริ่มต้นในความจุเดียวกันคือ128อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท จริงๆแล้วเนี่ยคู่แข่งโดยตรงของ Nothing Phone 2A นะคือ Galaxy A55 หรือ
A35
แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะขิงกับ iPhone เฉยๆ Nothing Phone เมื่อรอบที่แล้วเนี่ย Nothing Phone รุ่นแรกเราเทียบกับ
อ่ะ
iPhone 12 เพราะตอนนั้นเนี่ย iPhone 12 เป็นรุ่นที่แบบราคาใกล้ๆกันพอดี แต่ว่า 2A เนี่ยคือรุ่นราคาถูกสุดของ Nothing แล้วก็ iPhone 15 คือรุ่นราคาถูกสุดของ iPhone
อันนี้เราแบ่งฝั่งกันแล้วนะ
มึงอยู่ฝั่ง iPhone ไป ผมจะเลือก Nothing Phone
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่า Nothing Phone เนี่ยมันถูกกันตั้ง3เท่า ผมสามารถซื้อได้3เครื่อง ใช้ไปสักปีครึ่งหรือ2ปีนะ แล้วผมเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆผมกำไรกว่า ผมมาชอบเปลี่ยนทุกปีมากกว่า เหมือนแฟนเนี่ยผมก็เปลี่ยนเรื่อยๆ เมื่อก่อน
ตอนนี้
ตอนนี้รักเดียวเป็น iPhone แล้วครับ
โอเคเอามึงก็อยู่ฝั่งกูดีงั้นอ่ะ
ชีวิตแต่ว่าแบบใช้งานจริงก็เลือก
เอา
Nothing
อ๋อ
ในฐานะคนใช้ iPhone อย่างคุณทำไมเขาถึงเลือก iPhone มากกว่า
มันใช้งานได้ยาวนานอุ่นใจถ้าสมมติเราซื้อประกันด้วยก็คือแบบหายห่วงทุกอย่างแล้วอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ UI ของ iPhone มากกว่าด้วยความเรียบง่าย
iPhone
simple ของเขาถ้าเกิดเป็นแบบปรับแต่งแบบ user experience ได้เหมือน Android อย่างเงี้ยสมมติโหลดรูปก็ได้อะแต่ว่าพ
อ๋อว่าไวรัสมาติดมาด้วย
วกไวรัสเนี่ยมันก็จะใช้ช่องทางนี้ <laughs> ในการเข้าทำลายเครื่องเรา
ช่องทางธรรมชาติหรือเปล่า
ครับ
แต่ทั้งนี้นั้นผมอยากบอกว่า Nothing เนี่ยแม้ว่าจะซื้อมาด้วยราคาที่ถูกกว่ากัน3เท่านะ แต่ Nothing ก็ได้รับการอัปเดต Security เนี่ย4ปี Android 3 เวอร์ชันต่อให้คุณแบบไม่ได้เปลี่ยนทุกปีอ่ะแบบ3ปีแล้วเปลี่ยนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยคุณก็เสียเงินแค่ 20,000 เองเปิดมาก่อนเลยว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างกัน
ครับ
และย้ำอีกทีว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง
เพื่อความขิง
เพื่อความขิงนะครับพอดีว่างเฉยๆเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกัน
ถ้าสมมุติจุดไหนที่มันเป็นสาระหรือว่าความรู้เราก็จะเสริมเราจะไม่ได้ขิงกันแบบไม่มีเหตุผลเราจะใช้เหตุผลในการคุยกัน
ไม่ก็ไม่มีเหตุผลนะ
เปิดศึกเลย
โอเคอันดับแรกก่อนเลยไปที่ spec ก่อนเอาผมเปิดก่อนเลยนะจอผมเนี่ย
ครับ
6.7 นิ้ว
ครับ
120 เฮิร์ตซ์
ครับ
ทัชโคตรพ่อโคตรแม่ลื่น
ครับของผมจอเป็น 6.1 นิ้ว refresh rate ก็ 60 เราจะไม่ได้ขิงกันแบบไม่มีเหตุผล
อะไรนะ
60
ไม่อยากได้ยินเลยว่ะ
เนี่ยคุณซื้อ2เครื่องก็ได้120แล้ว
เอาเออว่ะเออไอ้ยี่แต่ต่อ
เออว่าอะไรไม่ใช่
แล้วมึงจะเอามาต่อกันยังไงจอคุณยอมเปล่าจอคุณยอมเปล่า
ผมก็ไม่ยอมอ่ะผมว่า
อ่ะทำไมคุณดีกว่ายังไง
สีสันหน้าจออย่างนี้ผมว่าผมก็สู้ได้อยู่
อันนี้ก็ชนะนะถ้าเราเร่งแสงสว่างเนี่ยแบงค์คิดว่าใครจะสว่างกว่ากัน
ผมเดาว่า iPhone
ไว้มึงพูดใหม่คือ Nothing เนี่ยผมบอกก่อนนะว่ามันจะเป็นมือถือที่แบบจอแบบสว่างน่าจะเกือบจะที่สุดแล้วอะ
อืม
ใน rate ราคาประมาณ10,000อ่ะเรารู้สึกว่าตอนที่เราเล่นเกมใน Nothing Phone อ่ะเราต้องดันแสงลงมาแบบ40 หรือไม่ก็ 50% อ่ะเวลาเรา test เกมกันเนี่ยเราจะเปิดแสงสว่างกัน 70 Nothing Phone เนี่ยสำหรับผมเวลาเล่นที่บ้านนะไม่เคยเกิน
อืม
50 เลยผมรู้สึกว่ามันสว่างเกินราคาไปเยอะคุณลองมองจองี้ก็ได้ตรงนี้เรายังเห็นคอนเทนต์อยู่ไอเนี่ยไม่เห็นแล้วถ้าถามผมนะว่าความสว่างใครเยอะกว่ากันเอาแบบใช้งานจริงนะผมว่า Nothing Phone สว่างกว่านิดนึงในราคาที่ถูกกว่ากัน 3 เท่าแล้วก็ refresh rate ได้มาเป็น 120 CPU คุณเป็นอะไร
Apple A16 Bionic
เป็นระดับแบบเหมือน iPhone 14 Pro Max อะไรเงี้ย Nothing Phone ครับก็จะได้เป็น Dimensity
อืม
7200 Pro
อุ๊ย อุ๊ยไม่ใช่ตัวท็อปเหรอ
ไม่ใช่ตัวท็อปเพราะราคามัน10,000มึงจะเอาอะไรกับ10,000กูถามก่อนนะ
<laughs> เราจะไม่ได้ขิงกันแบบไม่มีเหตุผลก็ผมว่าเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่านั่น CPU ตัวท็อปเมื่อปีที่แล้วไง
ทำไมต้องได้ตัวท็อปปีที่แล้วไม่ได้ตัวท็อปปีนี้วะ
เอา ตัวท็อปปีนี้แล้วเขาจะขายอะไรอ่ะ
เอาเออว่ะอ๋อผมยอม CPU ผมยอมเอาจริงๆนะ CPU ของ iPhone 15 มันดีกว่าอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
แหมราคาแพงกว่าตั้ง3เท่าเนี่ยแรมรอมแรมรอม
ครับ
ผมชนะแล้วรอบเนี้ย
อันนี้ผมให้
แรมของ Nothing Phone 2A เนี่ยเริ่มต้นนะแรม 8 ROM 128 ถ้าเอาตัวท็อปแรม12
อืม ครับ
ROM 256
ก็ผมเริ่มต้นก็คล้ายคุณแหละผมแรม6 ROM 128ถ้าตัวกลางก็จะเป็น256และ
ถ้าตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุดคือ512ราคาก็เฉียด 50,000อยู่
โอเค ขยับไปเรื่อยว่าราคาไม่โดดเยอะจริงถ้าเกิดว่าจะซื้อ iPhone 15 ในความจุ 512 อย่างน้อยสุดมันก็มีให้เลือกแต่ Nothing Phone 2A เนี่ยสุดของมันนะจะอยู่แค่ 256 แต่ราคาในการเพิ่มจาก 128 ไปเป็น 256 อ่ะ Nothing Phone เพิ่มไปแค่ 1,500 1,500 เนี่ยกูได้แรมเพิ่มมาจาก 8 เป็น 12 นะแล้วก็ได้ Storage จาก 128 เป็น 256 คือกูได้ 2 เด้งเลย
ครับ อืม
ในราคา 1,500 เฉลี่ยอย่างละประมาณ700 บาท
เอาเกี่ยง rate ราคาปะล่ะจ่ายแบบคนรวยผมว่าจ่ายไหวผมว่า 112 อ่ะ
เอาเออว่ะ
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ ฉันรวยอะ
คนรวยจริงปะ
คนรวยจริง <laughs> ไปถึงไม่เกี่ยง
ยืมตังค์เลยดิ
rate ราคาไง
อ๋อโอเคโอเคแบตเตอรี่ครับแบงค์
3,349ครับ
fast charge เท่าไหร่
fast charge 20
แต่ว่าสามารถใช้ได้สูงสุด 27 แล้วก็มี wireless charge ให้ใช้ในเดียวกัน
ครับ
Nothing Phone เนี่ยแบตให้มา 5,000 fast charge เนี่ย
อืม
45 วัตต์
ครับ
แล้วก็ไม่มี wireless charge ความน่าเสียดายคือถ้าเกิดคุณต้องการ fast charge ไวๆอ่ะ
อืม
Nothing Phone ให้ไวกว่าแต่ถ้าคุณต้องการ wireless charge 15 Pro Max ให้ได้ไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จเหมือนกันประเด็นคืออะแดปเตอร์ชาร์จ 45 วัตต์ของ Nothing Phone เนี่ยถ้าเป็นของแท้นะหาซื้อยากมากของหมดโคตรไวแต่ของ iPhone เนี่ย 20 วัตต์เนี่ยหาง่ายทีนี้
ก็บอกแล้ว
ไม่แต่ว่าของเราผมได้ชาร์จไวกว่าไงคุณได้แค่ 25 27 เอง
คนใช้ iPhone เขารู้กันเขาชาร์จตอนนอน
เอาเออว่ะ
<laughs> มึงอยากคล้อยตามซีมเถียงหน่อย
กล้องหน้า Nothing Phone ให้มา 32 ล้าน
ครับ
iPhone 15 ให้มา 12 ล้านแต่ว่า
ครับ
Nothing Phone เนี่ยไม่มี Auto Focus iPhone 15 มี
อืม
Auto Focus
ครับ
กล้องหลังให้มา 2 ตัวเท่ากัน กล้องหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน iPhone 15 กล้องหลัก 48 ล้าน
48
กล้อง Ultra Wide 12 ล้าน ทั้ง 2 ตัวนี้ Ultra Wide เหมือนกันเลย ไม่มี Auto Focus แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเอาความกว้างมาคุยกันนะ iPhone 15 Pro Max กว้างกว่าแต่ Nothing Phone เนี่ยจะได้ความละเอียดที่สูงกว่า
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของตัว spec ของการใช้งานกล้องนะ สุดท้าย ผมว่าเป็นเรื่องตัวน้ำหนักการจับถือแล้วก็ดีไซน์แล้วแหละ ถ้าถามผมน้ำหนักการจับถือดีไซน์เนี่ย ผมชอบ Nothing มากกว่าว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
หนึ่งคือมันได้ฝาหลังทะลุเข้าไป แล้วมันมีไอตัว glyph interface ก็คือไอไฟแวบๆแวบๆของมันอ่ะเนี่ยไอไฟพวกเนี้ย
อ่ะ
มันสามารถเอาไปใช้งานแบบหาของหาอะไรหรือว่าเวลาเราถ่าย vlog เนี้ยเราอยากให้หน้าเราขาวสว่างผ่องใสเป็นยองใยเราก็สามารถใช้งานได้
อ่ะ
แต่ iPhone หลาย iPhone ถ้าเกิดว่าแบบการจับถือน้ำหนักการพกพาคุณชอบไหม
จริงๆแอบหนักอยู่นะ
ตัว iPhone 15 นะ เป็น gen แรกเลยที่ตัวธรรมดาเนี่ยได้เฟรมที่มันกลมมน พวกสีสันที่มันทำมาอย่างเงี้ยการจับถือน้ำหนักความบางเบาอะไรเงี้ยผมว่า iPhone 15 ก็เน้นแบบสายพลิ้วอะเคสฟิล์ม
หาง่าย
หาง่ายมากของ
ได้
Nothing Phone เนี่ยเคสฟิล์มเนี่ยฟิล์มมาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ฟิล์มค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าเคสเนี่ยเอาจริงว่าผมต้องสั่งนอกกว่าที่เคสจะมามีให้เลือกก็น้อย การอัปเดตซอฟต์แวร์อันนี้เสริมให้นิดนึงนะ เพราะว่า
อืม
iPhone เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ยาวนานเนี่ยประมาณ 5-6 ปีหรือ 7 ปีเป็นอย่างน้อย
อืม
ซื้อมาครั้งหนึ่งคืออยู่ยาวเลยแต่ว่าใครโทรมาเนี่ยสงสัยว่าเป็นสแปมนี่
ครับ
Android เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะครับ เวลาสแปมโทรมาเขาโชว์ขึ้นมาเลยนะ สแปมจริงด้วยแหม Android ใครบอกไม่ปลอดภัยคุณ ถึงไหนแล้วตะกี้กูกำลังจะโม้อะไรนะ <laughs> ในฝั่งของ Nothing Phone ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นถูกสุดของ Nothing Android ได้อัปเดต 3 เวอร์ชันเป็นขั้นต่ำ
อืม
ความปลอดภัย 4 ปีเป็นขั้นต่ำตะกี้เราลองให้ดูแล้วว่าจอเนี่ยความสว่าง Nothing Phone ชนะ
ครับ
Refresh Rate Nothing Phone ชนะ
ครับ
แต่มีอยู่อันนึงที่ผมไม่เคย test เลย
นั่นคือ
ลำโพงตอนเปิดเทียบกัน ทั้งคู่เนี่ยให้ลำโพงคู่มานะ
ผมว่าลำโพงของ iPhone เสียงดีกว่าอยู่แล้ว
จริงเหรอไม่เชื่อ
เออ ของ Nothing Phone อ่ะถ้าเน้นเสียงอะเสียงดังกว่าแต่ของ iPhone อ่ะมันจะกังวานเออ
มีมิติเบสเหรอเออ
รู้สึกได้ใช่ไหมว่ามันกว้างอ่ะ stage มันกว้างอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดเสียงจากลำโพงของน้อง Nothing Phone 2A กับ iPhone 15 ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องวัดเสียงความดังนะครับ เพราะว่าใช้ความรู้สึกแล้วมันแยกยากไปหน่อย ลองดูว่า Nothing Phone กับ iPhone จะลำโพงดังกว่ากันนะครับ แต่ว่าแน่นอน iPhone 15 มิติเสียงดีกว่านะครับ วัดได้สูงสุด 103.8 เดซิเบล รอบ 2 ของ iPhone 15 ได้ 97.2 ถ้าเกิดว่าจะเอาไปดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะ iPhone จะได้เปรียบเรื่องลำโพงอยู่แล้วโดยปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ 2 เลยคือราคามันแพงกว่า 3 เท่า นี่กูย้ำคำเดิม ไม่งั้นเดี๋ยวกูสู้ไม่ได้ ถามว่า Nothing Phone แย่ไหม ผมว่าไม่แย่เลยนะ
อืม
ยึดราคาหมื่นเดียวได้ลำโพงดีขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว แต่ถ้าโดยภาพรวมมิติ
ใช่
stage แล้วก็เบส
อืม
ผมว่า iPhone ดีกว่า อันนึงที่อยากจะคุยก็คือการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยของ Nothing Phone เท่าที่ลองใช้งานมานะแบงค์แบตเตอรี่ตอนใช้งานทั่วๆไปอ่ะ Nothing Phone อึดกว่านิดหน่อย สมมุติว่าเราไปถ่าย feed โซเชียลมาอย่างเงี้ย iPhone เนี่ยแบตเตอรี่ 1 ชั่วโมงลดไปประมาณสัก 9 หรือว่าก็ 10%อยู่ประมาณนี้นะ แต่ Nothing Phone เนี่ยประมาณนะ 7-8% 1 ชั่วโมงเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ประมาณ 3% แล้วแต่วันแล้วแต่การใช้งานด้วย Nothing Phone 2a เนี่ยจะอึดกว่าอยู่นิดหน่อย ในส่วนของ iPhone 15 ถ้าสำหรับผมเอาไปใช้งานทั่วๆไปนะสิ่งที่ผมชอบนะคือความไม่ต้องลุ้นอย่าง Nothing Phone เนี่ยบางทีเราเข้าแอปหนึ่งมัน 60 อีกแอปหนึ่ง30 อีกแอปหนึ่ง90 อีกแอปหนึ่ง120 อย่างเงี้ยแล้วแต่มันจะ adapt ไปได้ แต่ iPhone เนี่ยมัน 60 ทุกแอปแบบลื่นๆ ถ้าเกิดคนที่แบบเหมือนแบงก์อะใช้งานทีละแอปอะผมว่า 15 เนี่ยจะให้ feeling ความ smooth ที่ดีกว่า iPhone คือ iPhone
อืม
แม่งแบบลื่นปี๊ดเลย แล้วก็การจัด่เรียงไอคอน
ใช
การจัดเรียงหน้าตา ไม่เคยเจอปัญหาไอคอนเกยหรือฟอนต์เกย ใช้งานแบบลื่นๆ
ครับ
เล่นทีละแอปแบบเสถียรไม่ต้องมานั่งกังวลนะ ผมว่า iPhone ตอบโจทย์ ถ้าเป็นสายไลฟ์ขายของไมค์ของ iPhone ชัดกว่า smooth กว่า แล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของ resolution ที่ออกไป แต่เชื่อไหมตัดต่อ CapCut อะ iPhone 15 เนี่ยเร็วกว่าแบบผมว่าน่าจะเกิน 3 เท่าตัว แม้ว่าแรมจะน้อยกว่าแบบหลายเท่านะ แต่เร็วคือแบบสุดๆเลย น้อยแต่ 100%ถ้าให้คะแนนนะสำหรับผมแล้วผมว่าการใช้งานทั่วๆไป
ครับ
Nothing Phone ก็ไม่ได้แพ้ขาดขนาดนั้นอะทีนี้หัวข้อถัดไป
ครับ
part เรื่องของการเล่นเกม
มาแล้วเหรอ กราบสวัสดีครับแบงค์เกมจ๋ามาแล้วผมว่าค่อนข้างที่จะตามราคาถ้าเอาแค่เกม rov อย่างที่เรารู้กันมือถือราคาหลักหมื่นเนี่ยมันเล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของ Nothing Phone เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ลื่นปื้อสกือการขนาดนั้นเราเล่นแล้วเราบันทึกหน้าจอหรือว่าไม่ต้องบันทึกหน้าจอก็ตามนะครับ frame rate เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก58 59หรือว่าจังหวะ peak หน่อยเข้า fight กันหนักๆนะครับ 5v5 อย่างนี้เนี่ย frame rate มันก็จะลดต่ำลงไปกว่านั้นอีกเหลือประมาณ rate 50นะครับ
แต่จริงๆแล้วตอนที่เราเล่นเนี่ยเราไม่เจอปัญหานี้เลยนะ
น่าจะอยู่ที่ skin ตัวละครด้วยมั้งตอนนั้นอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้สำหรับผมนะที่ผมเล่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีตัวละครที่ไม่ได้โหดเวอร์ ผมปรับสูงเล่นเนี่ยผมไม่มีปัญหา frame rate ร่วงเลยค่อนข้างลื่นด้วยซ้ำ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเอามาเทียบกับ iPhone เนี่ยผมว่าความลื่นค่าของ frame time ค่าของการอัดหน้าจอเนี่ยมันสู้
iPhone ดีกว่าใช่ใช่ใช่แต่ถ้าแบบราคาต่างกัน3เท่าอย่างเงี้ยแล้วจะเอามาเพื่อเล่น
iPhone ไม่ได้อยู่แล้วใช่ด้วย
rov อย่างเดียว
ถ้าเอาแค่ rov อย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันเยอะมากไม่ค่อยแกว่งกันเยอะมากอาจจะมีบางจุดที่แบบ diff กันอยู่เล็กน้อย
เต็ม10 Nothing Phone ได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ผมให้ 9.5
โอ้ยขี่กันเลยเนี่ย
คือ ไม่ต่างกันเยอะ
พวก pubg แล้วกันเกมระดับกลางขึ้นมา
วัดกันที่กราฟิกเดียวกันเลยคือกราฟิกลื่น frame rate เนี่ยเป็น 60 หรือว่าสูงสุด
ก็คือเล่นแบบ60 เฟรมแต่ว่ากราฟิกต่ำสุด
ครับ ผมบอกเลยว่า Nothing Phone 2 เนี่ยสู้ iPhone ไม่ได้เลย iPhone เนี่ยต่อให้มันจะมีข้อเสียเยอะอย่างเช่นแสงหน้าจอ drop ร้อนบ้างแต่ว่าในความลื่นของมันเนี่ยก็ยังคงลื่นอยู่แล้วก็ลื่นแบบยาวนานมากกว่า Nothing Phone นะครับจากที่ผมลองไป test มาแบบไม่อัดหน้าจอ frame rate เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ 60 มันอยู่ที่ประมาณ 50 หรือว่าต่ำกว่า 50 อยู่ที่ประมาณสักหลัก 44 แต่พอเราลองทำคอนเทนต์อัดหน้าจอพ่วงเข้าไปอีกนะครับ frame rate อยู่ที่ 30
ทั้งที่แบบจริงแล้วตัว CPU ตัวนี้ครับ Dimensity 7200 เนี่ยที่เราเคย test มานะ
ครับ
มันเอาอยู่หมดนะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เรา test เนี่ยยังเป็นซอฟต์แวร์ที่แบบยังค่อนข้างใหม่อยู่
อืม
ถ้าซอฟต์แวร์มันนิ่งกว่านี้หรือเสถียรกว่านี้อาจจะดีขึ้นก็ได้คือเราไม่ได้โกหกคนดูนะครับอันไหนที่พอสู้ได้เราก็บอกสู้ได้อันไหนที่มันไม่ไหวอย่างเช่น
ครับ อืม
pubg อย่างเงี้ยไม่ไหว
ครับ
ก็บอกไม่ไหวคือคุณจะเล่นต่ำกว่านี้มันไม่มีอีกแล้วเราพยายามสุดๆแล้วนะครับเวลาเราเล่น
ใช่
pubg เนี่ยเราก็ปรับต่ำเล่นผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ได้ไหมแล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าเราเคยเล่นตัวที่ใช้ 1200 Pro ที่มันดีกว่านี้นะมันก็มีความหวังเล็กๆใช่
ว่ามันจะ optimize ในอนาคต
สุดท้าย Genshin iPhone 15 60 เกาะไหม
แค่ช่วงแรกๆก็เป็นปกติ
ก็เป็นปกติของ iPhone คือ map มันจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆใช่ป่ะ ตัวละครที่มันจะอัปเดตเพิ่มขึ้นมา
ใช่
เอฟเฟกต์ก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆ Genshin ทุกวันนี้คือเป็นเกมฆ่ามือถือไปแล้ว สมมติเต็ม 10 แบงค์ให้
เต็ม 10ผมให้9 up ปรับ setting เป็นกลางก็พอแล้วก็
แต่ถ้าเป็น Nothing ล่ะ Nothing ล่ะ
ถ้าเป็น Nothing เนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ7แล้วกัน
อ่ะ setting ประมาณไหน
setting คือแบบต่ำสุดแล้วผมไม่แน่ใจว่า
ต่ำสุด
Nothing เนี่ยมันร้อนง่ายหรือเปล่าหรือมัน optimize มาไม่ดีหรือเปล่า
เยอะไหม
เยอะ <laughs> ประมาณสัก
กี่องศาเท่าไหร่ตัวนี้
14-15 องศามีให้เห็นตอนเล่นอ่ะร้อนร้อนมากเลยแต่ว่าที่เขาบอกว่าแผ่น heat sink ระบายความร้อนอ่ะผมว่าอันนี้เนี่ยมันคือในกรณีที่แบบเราเลิกเล่นเกมเราตั้งทิ้งไว้ตอนที่เรากำลังเล่นไว้อ่ะมันความร้อนสะสมมากกว่า
อ่ะความร้อนสูงสุดที่วัดได้คือประมาณ 15 องศา
ประมาณ
iPhone หลาย iPhone
iPhone 17
หนักกว่าอีก จริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยถ้าอยากเล่นเกมนานๆ ฟินๆนะยังก็ต้องพึ่งพัดลม สุดท้าย
ครับ
ก็คือ part กล้องแล้วก็วิดีโอ เพราะจริงๆแล้วเลข spec มันดูเหมือนจะชนะเนาะแต่ใช้งานจริงเนี่ยตามราคาเลยครับ Nothing Phone เนี่ยสำหรับผมนะดีเกินราคา
ครับ
แต่ของ iPhone เนี่ยคือมาตรฐานเรียกว่าตามราคา ผมเริ่มจากภาพนิ่งก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ภาพนิ่งเนี่ยพอกล้อมแกล้มได้ ไม่ชนะนะย้ำเลยนะว่าไม่ชนะแต่พอกล้อมแกล้มได้ เช่น คุณเอารูปมาเทียบกันเนี่ยของ Nothing Phone จะเป็น feel แบบสว่าง สวยใสอะไรประมาณนี้ถ้าเราดูเซ็นเซอร์นะเลนส์หลักเขาเนี่ยเหมือนจะใช้เซ็นเซอร์เดียวเลยกับ Nothing Phone 1 ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่เก่านิดนึงแต่ว่ามีคุณภาพก็ auto focus ค่อนข้างเก่งรวมถึง gen เนี้ยเขาใส่ตัวทำ HDR มาให้ ซึ่งมันให้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นมาอีก แต่ถามว่าสู้ iPhone ได้ไหมเรื่องความเป็นธรรมชาติสู้ไม่ได้ iPhone 15 ก็โกงเหมือนกันโกงเพราะว่าตัวเองเป็น gen แรกเลยที่เป็นตัวธรรมดาแล้วได้ 48 ล้าน พอมาเจอตัวนี้มันโหดมากๆใน gen ของมันเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้ แต่พอกล้อมแกล้มไหวอยู่ แต่ถ้าเป็นเลนส์ ultra wide เนี่ยเลขมันเยอะนะ 50 ล้านอ่ะฟังแล้วขนลุกมาเจอ 12 ล้านยังไง 12 ล้านก็แพ้ยับ ความเป็นจริงคือ iPhone 15 ดีกว่ามากๆ ในฐานะคนชอบเลนส์ ultra wide นะครับ แล้วเราไม่ได้ดูแค่เลข spec ที่มันขิงกันนะ ความกว้างแพ้ เวลาเราซื้อ ultra wide มาใช้ต้องการความกว้างถูกปะตัวนี้กว้างน้อยมาก และยิ่งไปใส่ EIS หรือว่าใส่ crop ใส่อะไรอย่างยิ่งหายไปอีก ขอบภาพไม่คมทั้งที่แบบให้มา 50 ล้านอ่ะควรจะคมไม่คมนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันก็ใช้งานลำบากนิดนึงในการถ่ายรูปเลนส์ ultra wide นะครับว่าแย่ไหมไม่แย่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีตามราคา ในส่วนกล้องหน้าความละเอียดให้มาเป็น 32 ล้าน iPhone เนี่ยให้มา 12 ล้าน แต่มุมมองเนี่ย 15 กว้างกว่า แล้วก็ feeling เนี่ยของ Nothing Phone feeling แบบพวก Oppo Vivo Realme เลย ก็คือจะแบบหวานแหววหน้า beauty นิดนึง ก็แล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยจะเป็นแบบแนวแบบผู้ใหญ่นิดนึงนะครับแบบ real ๆอ่ะ ถ้ามึงถ่ายเซลฟี่ลงไปอ่ะมึงหาตัวเจอแน่นอน แล้วก็ไม่มี auto focus กล้องหน้า ก็ต้องบอกไว้ว่าเป็นข้อเสียของเขานะ ถ้า iPhone ได้สัก 10 นะ
ครับ
Nothing Phone น่าจะได้ประมาณสักไม่รู้สิ 7 มั้ง คือมันไม่ได้โหดเวอร์ถึงขั้นที่แบบจะสู้ได้
ครับ
มันแค่พอกล้อมแกล้มได้ feel จะประมาณนั้นมากกว่า ในส่งงานวิดีโอ
ครับผม
เอาจริงไหมผมให้เลย S24 Ultra เลยก็สู้ไม่ได้ มันโหดจริง ถ้าเป็นสายวิดีโอนะ iPhone แดกยับเลย สู้ไม่ได้สักประตู แล้วก็ความละเอียดสูงสุดของวิดีโอเนี่ยนะครับ iPhone มันจะได้ 4K 60 Nothing Phone เนี่ยได้แค่
ครับ
4K 30 แต่อย่างน้อยสุดข้อเดียวมันเลยคือ
อืม
Nothing Phone มันได้ 4K 30 ในเลนส์ Ultra Wide ด้วย กล้องหน้า Nothing Phone 2a โดนล็อกไว้ที่ Full HD 60 ไม่เหมือน iPhone ที่แม้ว่าความละเอียดจะน้อยกว่า แต่ถ่ายได้ที่ 4K ก็รู้สึกว่ามันเศร้าไปนิดนึง
4K
แต่ถามว่าลื่นไหมก็ลื่นแต่แคบ แล้วก็สีสันการทำ HDR ถ้าเป็นวิดีโอยังไงก็ไม่สู้ iPhone iPhone เขาเจ้าแห่งวิดีโออยู่แล้ว สายอุปกรณ์เสริมต่อมาแยก
ครับผม
ทั้งคู่ต่อมาแยกได้ แต่ iPhone เนี่ยมันจะเทพกว่าคือถ้าคุณถ่ายวิดีโอนานๆ สามารถ Record ต่อตรงเข้าไปใน SSD ได้เลย ซึ่ง Nothing Phone ทำไม่ได้ แม้ว่าพอร์ตมันจะเป็น USB 2.0 เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
แต่ว่าการ Optimize Software หรือว่าการใช้งานด้านวิดีโอเนี่ย iPhone คือ iPhone น่าจะประมาณนี้ละมั้ง
ไม่
จริงๆแล้วเราอยากจะมาแค่มาแชร์มาขิงกันเฉยๆเนาะ
แต่
ว่าในฐานะคนที่ใช้ทั้งสองตัวนี้อยู่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไร้สาระเฉยเลย
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้2ตัวนี้มันคนละ position กันนะ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยตัวที่เขาควรจะไป vs กันบ่อยๆ คือ iPhone 13 เพราะ iPhone 13 มือ2อ่ะเท่าเลยกับ Nothing Phone 2a มือ 1 แต่ว่าเราอ่ะอยากจะเจอกับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เอาจริงไหมถ้าเอา iPhone 13 มาเทียบอ่ะกูว่าแพ้เยอะกว่านี้ จริง อ่ะ สุดท้ายแล้วการรับประกัน
ครับ
ตะกี้พอพูดถึงราคาแล้วสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาคือประกันด้วยประกันของ
ครับ
iPhone เนี่ยถือว่าโหดมาก ยิ่งซื้อ Care Plus ยิ่งโหดไปอีกแต่แพง
อืม
ส่วน Nothing Phone เนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าศูนย์มันหายาก จริงๆ ไม่ต้องศูนย์หรอกครับ หาซื้อยังยากเลย แล้วก็บางทีเครื่องก็หมดสต็อกง่ายด้วย แต่ iPhone เนี่ยคุณหาซื้อที่ไหนก็ได้ นั่นคือความหาซื้อง่ายแล้ว แล้วก็การรับประกันศูนย์บริการน่ะ iPhone มันเยอะกว่า
ใช่ พอคุณพูดอย่างนี้ผมนึกขึ้นได้อย่างหนึ่งถ้าเป็นคนที่ geek จริงๆอ่ะเขาจะรู้จักแบรนด์นี้เว้ย
เหมือนตอนที่เราอยู่ม.ปลายอ่ะแล้วผมเป็นคนแรกของโรงเรียนเลยที่ใช้แบรนด์ Honor
อืม
กูมีความรู้สึกที่กูเท่นะ
มันดูแบบแตกต่าง
พูดแล้วเท่ แต่จริงๆแล้วคือมันรู้สึกมัน proud เว้ยว่าแบบเอ้ยเราเล่นลึกนะ มันเป็นเครื่องบ่งบอกตัวตนด้วยส่วนหนึ่ง
ว่า
เพราะมันหายาก
อ่าใช่
iPhone เมื่อก่อนมันหายากใช่ปะ
เออ ลองดูลองดูนะ
โรงเรียนเราอะเมื่อก่อน iPhone ไม่มีนับเครื่องได้ ตอนนี้ถ้าเรากลับไปดูตอนนี้นะ
นับเครื่อง Android ได้
กูว่าเผลอๆนับ Android ได้ แต่ว่าจุดหนึ่งที่อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า ถ้ามันพังขึ้นมาต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ ถ้าซ่อมร้านนอกก็แพงแล้วก็ไม่คุ้มอะไรรอนาน
<laughs> อืม
มันไม่ใช่มือถือ mass นะครับ คิดซะว่ามันเป็นเครื่องประดับ widget หรือโยง UI เงี้ยเพราะว่า Nothing Phone ถ้าใช้นะหลงรักได้ไม่ยาก
ลองเปิดใจ
แต่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลย
อ่าจริงจริง
<laughs> คือถ้าเกิดคุณไม่ตกหลุมรักไปเลย คุณก็ไม่ชอบไปเลยนะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
geek มากๆจริงๆ ก็น่าจะประมาณนี้ เอาแบบหอมปากหอมคอ
ทุกอย่างที่เราขิงไปเรามีเหตุผลของแต่ละคน
ใช่
คุณผู้ชมก็อาจจะมีเหตุผลของแต่ละคนละกัน
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างตก
เพราะเหตุผลของคนที่รอนั่นคือรักเธอ
เออ
ตึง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 
ฝาก Natural Sense ด้วยนะครับหนึ่งเหตุผลของคนรอ
ขอบคุณครับ ก็คือรักเธออุ้ยคิดถึงว่ะ
สมัยไหนวะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ ยังไม่ได้ลาคนดูเลย